สวัสดีค่ะ IKKIMPIM เองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพิมก็จะพาเพื่อนมาเบลอผิวกันเออเบลอผิวก็คือการใช้แอปสามร้อยหกสิบองศานั่นเองไม่ใช่มันไม่ใช่แอปสามร้อยหกสิบองศาสิคะท่านผู้ชมการเบลอผิวนะคะก็คือการทำให้ผิวของเราเรียบเนียนเนียนกริบเลยนะคะโดยที่เราจะใช้ item ที่เพื่อนๆเนี่ยก็รู้จักกันดีก็คือ primer นั่นเองนะคะ primer ไว้ทำอะไรได้บ้างล่ะหลักๆเลยนะคะก็คือเอาไว้เติมร่องลึกริ้วรอยผิวที่ไม่เรียบเนียนไม่สม่ำเสมอรวมไปถึงการอำพรางรูขุมขนด้วยนะคะหลักการเลือก primer ง่ายๆเลยนะคะมีอยู่สามข้อด้วยกันก็คือไม่หนาไม่มันและไม่อุดตันนะคะไม่หนาก็เพราะว่าจะหนาทำไมเธอเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่นู่นใส่นี่ลงไปทั้ง base รองพื้นนะแป้งหน้าแน่นแล้วก็แต่ละอย่างที่เราจะใส่ลงไปบนใบหน้าของเราเนี่ยที่สำคัญเลยนะต้องไม่เอฟเฟกต์ต่อ makeup ก็คือ primer จะต้องไม่มันนั่นเองนะคะไม่มีใครชอบหน้าไหลไคลย้อยระหว่างวันอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญเลยคือไม่อุดตันเพราะว่า primer เนี่ยเป็น base makeup ในขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทาลงไปก่อนที่จะลง base และรองพื้นถ้าเกิด primer อุดตันไม่ต้องสืบเลยนะคะว่า base รองพื้นเป็นตัวสร้างปัญหาทำให้สิวของเราเห่อขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องไม่อุดตันนะจ๊ะวันนี้พิมก็มี primer ที่ดีมากอยากจะมาแนะนำนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะคือ Doctor Young Anti Pore Eraser Balm นะคะเป็น primer ขนาดน่ารักกุ๊บกิ๊บนะเออนะคะเป็น primer ที่ดีมากเลยแล้วพิมก็ใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมารีวิวแล้วแหละนะเพื่อนๆต้องมีแล้วแหละนะคะพูดแล้วจะหาว่าคุยว่าเวอร์นู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวพิมจะมีรูปภาพให้ดูกันว่ามันดีขนาดไหนเออรูปภาพนี้เนี่ยนะคะก็เป็นอุ้งมือของพี่สาวพิมเองนะคะก็คือเราจะถ่ายย้อนแสงแล้วก็ถ่ายแบบซูมสุดๆเลยนะคะจะได้เห็นริ้วรอยนะนี่คือริ้วรอยบริเวณอุ้งมือของพี่สาวเราจริงๆทุกคนก็มีนะคะเป็นรอยเป็นเส้นๆนะเนาะทีนี้พิมก็ใช้ primer ของ Dr.Young ตัวนี้นะคะทากบลงไปจะเห็นได้ว่าร่องลึกนี่นะคะตื้นขึ้นเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะท่านผู้ชม Doctor Young Pore Eraser Balm ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเขาจะช่วยเรื่องการปกปิดรูขุมขนแล้วก็ร่องลึกทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาจะช่วยในการบำรุงผิวเพราะว่ามีสารของ Sweet and Pine Herb นะคะแล้วก็ Witch Hazel ที่จะช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงแล้วก็ไม่เปิดกว้างในขณะที่ผิวเผชิญกับแสงแดดนะคะแล้วก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวไม่ทำให้หน้ามันด้วยจ้าพอหน้าเรียบเนียนด้วย primer แล้วเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะอันนี้พิมก็จะแต่งในโทนที่แบบว่าเป็นปากแดงหน้าขาวนะคะแล้วก็ตากลมโตโดยที่แหมเคล็ดลับนะคะก็คือการฟาดปากสีแดงเข้มๆลงไปนะคะก็จะทำให้ฟันขาวหน้าขาวมากยิ่งขึ้นเลยค่ะท่านผู้ชมมาดูในความเห็นส่วนตัวกันบ้างนะคะสำหรับ primer ตัวนี้เนี่ยพิมชื่นชอบมากนะคะแล้วก็ใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะคะมันได้ผลก็คือมันสามารถทำให้รองพื้นของพิมเนี่ยเกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นและทำให้หน้าเนียน smooth มากยิ่งขึ้นนะคะพิมอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันอาจจะใช้สำหรับวันที่แต่งหน้า เป็นพิเศษนะคะหรือว่าอาจจะใช้ในวันที่ต้องการแต่งหน้าแบบเบาๆแล้วก็ตบแป้งพับลงไปเบาๆเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้หน้าที่มีรูขุมขนเนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เขาเคลมไว้เลยก็คือมันไม่อุดตันนะคะแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันมากยิ่งขึ้นเนื้อของเขาพิมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อย get เท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้ลองสัมผัสเนื้อเองกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเนื้อก็จะคล้ายๆกับมูสนะคะจะลื่นๆนิ่มๆนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบมันๆหรือเงาๆอะไรอย่างนี้เลยคือไม่ไม่รู้สึกเหนียวเลยนะคะก็จะแบบทาไปแล้วก็ลื่น ไปกับผิวเลยนะคะแล้วก็สามารถแบบเติมร่องลึกได้ดีนะคะพิมก็จะทาแค่ T-zone ประมาณเนี้ยเออก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้ทาทั้งหน้าหรอกแต่ถ้าใครที่หน้าแหกทั้งหน้าก็ทาไปทั้งหน้านะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเคลมไปแล้วว่ามันจะไม่ทำให้รูขุมขนนั้นเบิกบานขึ้นมาในระหว่างวันนะคะก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Dr.Young เนี่ยเขาทำลายเครื่องสำอางมาแบบบำรุงบำรุงผิวด้วยนะคะก็คืออย่างที่บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น makeup อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยเป็นตัวบำรุงผิวซึ่งก็จะมีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะทำให้เราแบบไม่แพ้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็ผลิตภัณฑ์ของ Dr.Young เนี่ยพิมก็มีชอบอีกสองตัวเลยก็คือมี บี บี ครีมแล้วก็มีแป้งที่พิมใช้บ่อยๆหลายๆคนถ้าดู How to จะเห็นแป้งที่เป็นแบบระดับ Full เอช ดี ตัวนี้นะคะเป็นแป้งเนื้อสีขาวแต่ว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวแล้วพิมก็ชื่นชอบมากพอสมควรก็คือแบบก็คือใช้อยู่ตลอดนะคะคือชอบมากแล้วก็นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พิมชอบก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะเออสำหรับแพ็กเกจก็ไฮโซหรูหราดูดีนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะคือหลังกล่องเขาเขียนเอาไว้ว่า หนึ่งพันห้าสิบ บาทอะไรเงี้ยค่ะเป็นสินค้าของคุณหมอชื่อ Dr.Young นะคะที่เขาผลิตออกมาก็ชัวร์ว่าดีแล้วก็ไม่ทำให้อุดตันไม่ทำให้สิวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ถ้าเกิดใครชอบ Dr.Young ก็ลอง search Google ดูได้นะคะก็มีขายในประเทศไทยแล้วตอนนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้ฟังอีกแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายกินน้ำหน่อยพูดเยอะ